ครับสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องชาวงัวนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับรุ่งเซิงวัวนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมจะพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ผลงานของ KF31 นะครับเนาะนี่ครับ เป็นลูกสาวของผมเองนะครับเนาะที่ผสมไว้ นะครับเนาะ คลอดได้4มื้อนี้แล้วนะครับเนาะนี่ครับ เป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับ สีแดงเข้มนะครับเนาะเกิดจากงัวแม่เท่า นะครับ จะค่อนข้างออก ด่างๆแม่จังหน่อยนะครับบ่น้อยแล้วครับหลายเลยครับ แต่ก็ถือว่าเก็บสีอยู่นะครับเนาะนี่ครับ อายุ4วันนะครับเนาะ สำหรับลูกสาว KF31 นะครับ นี่ครับ แม่เป็นงัวเท่านะครับเนาะ แต่จะออกไล่ๆนะครับ ให้ลูกออกมาบ่ผิดหวังนะครับเนาะนี่ครับ อายุ4วันนะครับเนาะคลอดง่ายนะครับเนาะคลอดเองนะครับสำหรับงัวน้อยตัวนี้นะครับ ขาก็ตามสไตล์งัวแม่นะครับเนาะ ขาหน่อยกว่างัวผูแน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไกลๆกันนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับนี่ครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่หางัว พ่อพันธุ์นะครับ ที่ให้สีแดงแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะครับเนาะ กังวลว่าจะออกมาไล่มาด่างนะครับเนาะสำหรับ KF31 ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับเนาะ ลูกออกมาบ่ด่างนะครับ